สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอามื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องอยู่ ร้านค้า <coughs> มินิมาร์ทบ้านทุ่งเนาะพี่น้องเนาะไอรินมินิมาร์ทนะครับ พี่น้อง ไอรินมินิมาร์ทนะครับ เป็น ร้านค้าที่เน้นให้บริการอยู่กลางทุ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ <coughs> นะครับ10 กว่ามื้อแล้วนะครับ ที่ขวัญใจชาวทุ่งได้ออกมา <coughs> อยู่ แห่งนี้เนาะนะครับ หลังจากลาออกจากงานประจำ เอาง่ายคือลาออกจากภารโรงมาเถอะ <laughs> แต่มาอยู่นี่ก็ได้มาปัดมากวาดมาถูคือเก่า นะครับ ด้วย ความเป็นมืออาชีพของภารโรงเนาะการปัดกวาดถูทำความสะอาดจึงบ่ใช่ปัญหาปานใดนะครับ <laughs> แต่ปัญหา <laughs> ขายของพี่น้องขวัญใจชาวทุ่ง บ่เคยขายของจักเทื่อนะครับ แต่พอเมื่อมาจับตัวนี้เขาก็รู้สึกว่าเออม่วนไปอีกแบบ ท่อนผิดท่อนถูก <laughs> นะพี่น้องเนาะ ธรรมดามือใหม่นะครับพี่น้องแต่ก็ดียังมีเครื่องทุ่นแรงซอยว่าเถอะนั่นก็คือ คอมพิวเตอร์การเช็คราคาเช็คงานในคอมพิวเตอร์มันยังไงพี่น้อง สแกน QR code แล้วก็ได้เลยนะครับก็เลยบ่ยากก็ได้เอามื้อนี้พาพี่น้องย่างชมบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ช่วงเช้าๆเนาะช่วงลูกค้าบ่ทันมาแต่ก็ไม่ทยอยมาปะไปนะครับ สินค้าที่ได้รับความนิยมในตัวนี้นะครับ พี่น้องก็ น่าจะเป็นน้ำแข็งนะครับพี่น้องนะครับ เพิ่นกายไปไฮ่ไปนา นะครับ แดดฮ้อนน้ำแข็งเป็น ปัจจัยหลักนะครับ ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาลงบางมื้อมื้อได้มาฮ้อนคักๆกัน เบิดมื้อละสองลังนะครับสองถังใหญ่ๆเบิดเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ซึ่งจะมีขายอยู่สอง ราคาก็คือ 5 บาทถุงเล็กนะครับ7คูณ15เนี่ยถุงละ5 บาทนะครับพี่น้อง ส่วน9คูณ18เนี่ยถุงละ10 บาทนะครับผู้บางคนกับเพิ่นหลายคนเพิ่นก็ เอา10 บาท <coughs> หรือบางทางก็20 บาทไปเลยบางคนก็ได้ใส่กระติกน้อยๆพอได้กินไปเกี่ยวหญ้าเนี่ยน่าจะ5 บาทนะครับพี่น้อง นะครับ พร้อมท่านั้นนะครับพร้อมจังได้จัดบรรยากาศหน้าร้านให้เป็นตะเบิงนะพี่น้องเนาะเพื่อความร่มรื่นชุ่มชื่นชื่นหูชื่นตานะครับ มามีน้ำตกมีดอกบัวมี ป่าสวยงามให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ นะครับพี่น้องเบิ่งนะครับ มีป่าสวยงามด้วยนะครับพี่น้อง นี่เห็นไหม นะครับมีป่าสวยงามผมอย่างรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วนะครับ ลูกค้ามาก็ขายเนาะนะครับข้างหน้าก็เป็นวิวทิวทัศน์ป่าเขา นะครับ เป็นป่าเขานะครับ เป็นทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ สมเป็นมินิมาร์ทบ้านทุ่งอีหลีนะครับ ซึ่งในเขตนี้นะครับร้านลักษณะนี้มีอยู่ร้านเดียวนะครับ ส่วนฝั่งพูนนะครับที่พี่น้องเห็นเนี่ยเขาเจ้าก็ขายกับข้าวเนาะ ขายกับข้าวขายลาบขายก้อยขายต้มนะครับ บางเทื่อผมมีเวลาเฮ็ดนอกจากขายของยากอะ สั่งลาบสั่งก้อยมาเลยนะครับซึ่งร้านค้าเขาก็เป็นสื่อกลางครับใครมีสินค้าเกษตรจังไดก็มาขาย นะครับพี่น้องบางเทื่อบ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่นมีกล้วยมีอ้อยกล้วยอ้อยซอยปีหรือของฝากของหยังก็ มาฝากขายกันได้นี่คือจังสินะครับพี่น้อง กระติบข้าวนี่พี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมได้กระติบข้าวงามๆมาเอาฝากขายแน่ซั่นนะเฮาก็ขายให้ดูบ่ได้คิดมูลค่านะพี่น้องเนาะ ขายได้เท่าใดก็คืนให้เท่านั้นครับซอยเหลือกันนะครับในเขตนี้นะครับพี่น้องนี่ เป็นซื้อกลางนะครับกระติบสวยๆนะครับ ขึ้นนี่ครับ250 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นในทางร้านเขาก็ยังมีสินค้าเกษตรแบบสดๆนะครับพี่น้องไข่ไก่สดๆนะครับ ไข่สดๆตกฟูออกจากดากก็เอามาขายเลยนะครับพี่น้อง มั่นใจว่าพี่น้องตอนนี้สดๆนอกนั้นก็ของ บริโภคสินของแห้งนะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นพวก มาม่าพวกน้ำปลาผงชูรสนะครับ ผู้ช่วย นางเอก <laughs> หลังจากเอายาวยังให้งัวแล้วก็มาซอยกันอยู่ร้านค้าเนาะ มาซอยกันดูแลร้านค้า นอกจากนั้นนะครับเขตนี้เขาจะทำเกษตรหลายเพราะว่าจะเป็นพวกน้องหน้าเลี้ยง ไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเขาก็มี อาหารสำเร็จรูปหรือหัวอาหารนะครับไปบริการพี่บริการน้องนะครับส่วนตัวนี้นะครับ ได้มาใหม่นะครับพี่น้อง เป็นเครื่องสับหญ้าสับต้นกล้วยเพื่อให้งัวให้เป็ดให้ไก่ได้เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้บ่ได้เอามาขายได้พี่น้องได้หามาใส่เองนะครับ คุณละจะยกไปทั้งคอกงัวครับละหั่นหยวกกล้วยให้คลุกกับอาหารเสริมให้ นะครับนอกจากกินหญ้ากินฟางเป็น หลักแล้วก็ยังมีอาหารเสริมจากการหั่นต้นกล้วยนะครับกินหมากมาแล้วต้นก็บ่ทิ่มมัน นะครับพี่น้องนะครับ นะเส้นทางนี้คนเที่ยวดีๆพี่น้อง รถลากมาสร้างเที่ยวดีนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นทำเล ที่จะเหมาะแก่การค้าการขายนะพี่น้องก็เลย พากันตั้งกับลูกชาย มีไอเดียตั้ง ร้านค้าขึ้นมาก็รู้สึกว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีดีเยี่ยมหมดแล้วนะครับ เมื่อวานนี้บ่ได้เซาตีนเซามือเลยพี่น้องขายอย่างเดียว ปรากฏว่ามื้อวานเนี่ยเป็นมื้อที่เขาเจ้าขายยาง <coughs> นะครับมันจะมีร้านยางอยู่ทางเขามานะครับพี่น้องโอ้ร้านยาง เขาเจ้าขายยางได้เงินกันไหลมานี่นะครับเบียร์ก็รู้สึกว่าได้หลายลังเติบอยู่เมื่อวาน เหล้ายาปลาปิ้งเติมอยู่บ่เศร้า <laughs> นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะพี่น้องเนาะนะครับ ไอรินมินิมาร์ทนะครับพาพี่น้องทั่วอีกสักรอบมึงด้วย นะครับสำหรับ มินิมาร์ทบ้านทุ่งนะครับพี่น้องบรรยากาศสว่างสว่างพี่น้องนะครับอากาศบริสุทธิ์ เข้าไปทางหลังก็จะเป็นฟาร์มงัวเนาะนะครับเข้าไปทางหลังจะเป็นฟาร์มงัวออกไปนี่อีกประมาณตั้ง600 เมตรก็จะเป็นถนนใหญ่ สายพังโคนบึงกาฬนะครับ นะครับกับบ่ไก่นะครับพี่น้อง ส่วนเส้นทางไปนี่ก็คือจะออกไปจดกับทางดำบ้านท่าเชียงเครือนะครับ รถเที่ยวดีๆพี่น้องทางเส้นนี้ถือว่าเหมาะเลย นะครับ ถ้าพี่น้องย่างเบิ่งอันนี้เป็นบริเวณข้างๆร้านปลูกต้นไม้นะครับพอช่วงบ่าย แดดจะเข้าทางนี้นะครับ ก็ปลูกต้นไม้ เพื่อ พรางแสงบังห่มเนาะนะครับ ส่วนทางนู้น ตรงนี้ก็เป็นหน้าเขาแต่เป็นหน้าเขาของ ลูกพี่ใหญ่ของพี่ชายคนใหญ่คนโต นะครับพี่ชายคนโตของขวัญใจชาวทุ่งนะครับ เมื่อเช้าแล้วก็มาซื้อน้ำแข็งอยู่ไปถัดไปกินนั้น ย่ามสามเขาท่านสามเขาก็คือมองได้บ่เกิด แล้วก็จะถอนกล้าไปปักนะครับ อ่ะย่างมาทางหลังนี่ก็เป็นฟาร์มงัวนะพี่น้องเนาะซึ่งถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งประจำประจำเลยละนะครับ อ่ะแล้วก็วัตถุดิบต่างๆที่เขาใส่เฮ็ดปุ๋ยนะครับบ่ว่าจะเป็นกากอ้อยแกลบดำขี้งัวขี้ควายมูลสัตว์ต่างๆอยู่ทางนี้ เครื่องสับหญ้าเขาก็คงจะได้เอามาไว้ตรงนี้นะครับพี่น้องเพื่อ สับหญ้านะครับนอกจากสับหญ้าให้งัวแล้วเขายังจะสับหญ้าเฮ็ดทำเป็นปุ๋ยเป็นหยังนะครับ แบบครบวงจรเนาะนะครับ ส่วนด้านหลังยังบ่ทันเรียบร้อยพี่น้องนะครับ มีการถมกันยังฟูนฟาร์มไก่ไข่เฮา ไก่ไข่150ตัวเริ่มไข่ แล้วพี่น้องนะครับได้วันละ4แผง ก็หมายถึงว่าได้ประมาณมื้อละ120ฟองนะครับได้4ถาดนะครับไข่ไก่ของเฮาขายถือกว่าท้องตลาดนะครับพี่น้องถือกว่าท้องตลาดหลายสิบบาทเยอะนะครับ เพื่อให้ได้พี่น้องเฮาได้ บริโภคในราคาที่ถูกลงนะครับประหยัดซอยกันเนาะ นะครับเนื่องจากว่าเฮาเลี้ยงเองคำนวณต้นทุนอาหารต่างๆแล้วพออยู่ได้เฮาก็ ให้กันไปนะครับแผงละ105บาทแค่นั้นเองนะครับ อยู่ท้องตลาดได้135นะครับถึงไข่ไก่นะครับเพราะว่ายังกับแพงขึ้นยังกับแพงขึ้นแต่เฮายัง แต่ก่อนขาย100บาทนะครับแต่เมื่อ อาหารแพงขึ้นก็ขอ เรียกขอ ค่าอาหารอีก5บาทมันก็เป็น105บาทต่อ1แผง นะครับอยู่เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ส่วนทางในร้านก็พาพี่น้องย่างเบิ้งแหละนะครับพี่น้องนะครับ เอาคลิปนี้คงจะฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็เกี่ยวกับปุ๋ยกับปุ๋ยกับ สีโจโจไปจังหน่อยจุลินสองจุลินทรีย์ก็ได้เอา มา ทำการเป็นพ่อค้าเดี๋ยวจากภารโรงมาเป็นพ่อค้ารู้สึกว่า ชีวิต ได้อิหยังหลายอย่างนะครับพี่น้องได้เรียนรู้อิหยังหลายอย่างนะครับ เคยตัดแต่หญ้าเคยกวาดแต่พื้นถูพื้น ลอกถนนลอกคลองสุดท้ายมานั่งร้านค้าเป็นเฒ่าแก่ขายของ <laughs> ก็ม่วนไปอีกแบบนะครับ คลิปนี้คงจะพ่อพี่พ่อน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยพี่น้องเด้อนะครับลูกค้ามาแล้วก็คงจะได้ขายของต่อละบัดนี้นะครับสวัสดีครับ